สวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้พาทุกท่านไปดูวิธีการดูแนวทางการประกอบห้องคลัตช์ของ Honda Nova Sonic 125cc นะครับ ซึ่งอีกหนึ่งปัญหาที่เราอยากจะบอกทุกท่านนะครับ ก็คือเรื่องของปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งนะครับผมบอกได้เลยว่าอาจารย์ช่างหลาย ๆ ท่านเคยประสบพบเจอปัญหาเรื่องของปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับทั้งที่ รถเขาขับเข้ามาดีๆนะครับ มาทำเครื่องรถเขาก็ขี่มาดีๆนะครับ พอเรามาผ่าเครื่องแล้วปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นซะงั้นมันเกิดมาจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้ฟังสำหรับท่านที่ยังไม่เคยเจอปัญหาก็รับฟังไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับ เมื่อเรานะครับใช้รถนานๆไปนะครับ เฟืองปั๊มมันสึกหรอแกนปั๊มมันสึกหรอ ทีนี้นะครับมันเกิดช่องว่างนะครับ มันเกิดช่องว่างหมายถึงปั๊มน้ำมันเครื่องมันรั่วนั่นเองนะครับ พอปั๊มน้ำมันเครื่องมันรั่วนะครับ มันจะปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้คำถามมันจะอยู่ตรงที่ว่าเอ้าแล้วก่อนมาทำเครื่องทำไมรถมันขับได้ปกติปั๊มน้ำมันเครื่องมันขึ้น สาเหตุมันเป็นเพราะว่าเดิมทีมันมีความชื้น มันมีน้ำมันเครื่องเคลือบอยู่ภายในตัวปั๊มนะครับ ทีนี้พอเอารถเข้ามาทำเครื่องก็ต้องมีการล้าง เอาเบนซินเข้าไปล้างเป่าทำความสะอาดทีนี้มันกลายเป็นปั๊มน้ำมันเครื่องมันแห้ง พอมันแห้งมันไม่มีฟิล์มน้ำมันที่จะไปอัดรูรั่วหรือว่ารอยรั่วต่างๆ มันก็ทำให้เกิดอาการปั๊มน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขก็คือทุกครั้งนะครับ ที่เราจะประกอบปั๊มน้ำมันเครื่องให้เราเทน้ำมันเครื่องของเราเข้าไปที่ ทางเดินน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ เทน้ำมันเครื่องเข้าไปที่ตัวโรเตอร์ปั๊มนะครับ แล้วก็หมุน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 นะครับ ให้มันดูดน้ำมันกลับไปกลับมาให้น้ำมันมันไปเคลือบไปชโลมนะครับ ภายใน ตัวปั๊มน้ำมันเครื่องหรือว่าตัวโรเตอร์ให้มันมีฟิล์มนะครับ พอมันมีฟิล์มน้ำมันแล้วมันเวลามันทำงานด้วยความเร็วสูงมันจะเกิดสุญญากาศแล้วมันจะดูดน้ำมันเครื่องขึ้นมานะครับ ถ้ามันไม่มีฟิล์มน้ำมันตัวนี้แหละนะครับ มันจะไม่มีกำลังอัด มันจะไม่มีแรงดูดไม่มีแรงดันเหมือนกันกับกระบอกสูบลูกสูบแหวนของเรานั่นแหละต้องใช้น้ำมันเครื่องเข้าไปชโลมมันถึงมีกำลังอัดขึ้นมานะครับทุกท่านนะทีนี้มาเริ่มทำการประกอบเพลาข้อเหวี่ยงกันนะครับ เพลาข้อเหวี่ยงนะครับเราใส่แหวนตัวใหญ่ลงไปก่อนแล้วนะครับ ใส่แหวนลงไปนะครับ แหวนตัวใหญ่ใส่ลงไปใส่ลิ่มนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำการใส่ลิ่มเข้าไปทีนี้เราก็จะทำการใส่เฟือง เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ เฟืองเพลาข้อเหวี่ยงให้เราสังเกตทิศทางการใส่ด้วยนะครับถ้าหากว่ามันเป็นเฟืองตรงเราอาจจะกลับด้านใส่ก็ได้นะครับถ้าไม่มีร่องนูนร่องเว้านะครับแต่ถ้ามีร่องนูนร่องเว้าต้องใส่ตามเดิมมันนะครับทุกท่านนะ ตรงนี้นะครับ เราจะสังเกตนะครับจากรอยแหวนนะครับทุกท่านนะ รอยแหวนอยู่ตรงไหนยังไงเราก็ใส่เข้าไปตามเดิมนั่นแหละนะครับทุกท่านถ้ามี mark สีเราก็ใส่ mark สีขึ้นบนถ้ามีตัวเลขเราก็ตัวเลขขึ้นบนนะ โอ้โหสภาพน็อตเย็นมาเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับสอสกัดยานยนต์ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะแต่ก่อนเราก็สอสกัดยานยนต์เหมือนกันเป็นช่างใหม่ๆนะ เครื่องไม้เครื่องมือสมัยก่อนมันแพงมากนะครับทุกท่านนะจะยืมกันเขาก็ไม่ค่อยให้ยืมหรอกนะครับทุกท่านทีนี้เราก็ทำการประกอบปั๊มน้ำมันเครื่องเข้าไปนะก็ขออภัยด้วยที่ มุมกล้องนะครับมุมกล้องมัน มองไม่เห็นเวลาใส่น็อตปั๊มเข้าไปน็อตปั๊มมี3ตัวนะครับเบอร์10กันให้แน่นเลยนะครับเมื่อเราใส่น็อตปั๊มเข้าไปเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยทีนี้ ราวคลัตช์นะครับราวคลัตช์ที่อยู่ตรงกลางจอนะครับจะมีแหวน1ตัวมีบูท1ตัว นะครับมีแหวนกับบูทใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับแหวนกับบูทใส่เข้าไปชโลมน้ำมันเข้าไปตามลูกปืนต่างๆนะครับทุกท่านชโลมเข้าไปเลยโดยเฉพาะในชามคลัตช์นะครับอันนี้ผมก็จะชโลมเข้าไปนะ ทีนี้นะครับไอชามคลัตช์ของ Honda Nova Sonic ตรงนี้นะครับ Honda Nova Sonic ไม่มีแหวนรองตรงกลางชามนะไม่มีแหวนรองตรงกลางชามนะดังนั้นสบายใจได้นะครับเราสามารถใส่เข้าไปได้เลยไอ้รุ่นอย่างเงี้ย ทำไมไม่มีแหวนนะครับมารุ่นอย่างนี้ไม่มีแหวนแต่ไอ้ตระกูลเวฟเวฟไอเนี่ย นะครับใส่แหวนมาทำไมก็ไม่รู้นะให้มันใส่ยากให้มันหลุดหน้าหลุดหลังอยู่นั่นแหละนะครับในตระกูลเวฟเนี่ยนะครับแต่ทำไมโซนิกไอ้ที่มันประกอบง่ายๆก็ดันไม่ใส่แหวนตรงกลางมาเนาะ <laughs> นะครับเพื่อนๆก็ไม่มีอะไรนะครับก็ใส่ลงไปตามนั้นนะครับแผ่นคลัตช์ผมไม่ได้รื้อไม่ได้ถอดเพราะว่า เขาเพิ่งทำการเปลี่ยนมานะครับเขาเพิ่งทำการเปลี่ยนมาใส่สปริงแต่งมาด้วยแข็งปักเลยนะครับ การใส่สปริงแต่งนะครับมันจะทำให้สายคลัตช์ของเราขาดเร็วขึ้นนะครับท่านเพราะว่ามันแข็งกว่าค่ามาตรฐานเดิมๆมากเลยนะครับโดยปกติแล้วถ้าเป็นผมนะผมจะใช้เป็นแผ่นคลัตช์ของเทียมบางยี่ห้อ แผ่นคลัตช์ของเทียมบางยี่ห้อนะครับมันจะหนากว่าแผ่นคลัตช์แท้ประมาณ 0.2 มิลนะครับ ทีนี้ถ้าเอามารวมกัน5แผ่นนั่นหมายความว่าในชุดคลัตช์มันจะหนาขึ้น1มิลลิเมตรนะครับเท่ากับว่ามันจะไปเพิ่มค่า K หรือว่าค่าความแข็งของสปริงได้นะครับชดเชยความสึกหรอของชามคลัตช์แล้วก็แผ่นเหล็กได้เช่นเดียวกันนะครับ ภายในชามคลัตช์ก็จะมีแหวนตัวบนนะครับ แล้วก็มีน็อตนะครับ แล้วก็ตามท้ายด้วยลูกปืนกดคลัตช์นะครับ ทุกท่านก็ไม่มีอะไรมาก ทีนี้เรามาดูนะครับเรื่องของการประกอบแกนสตาร์ทนะครับ แกนสตาร์ทตัวนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ไอ้รูกลมๆที่อยู่แข้งเครื่องไอ้รูกลมๆที่อยู่แข้งเครื่อง ตรงปลายแกนสตาร์ทสวมอ่ะ ถูกเขาตีจนแตกแล้วนะครับทุกท่านนะเวลาที่ไปใส่แกนสตาร์ทไม่เวลาที่ไปเปลี่ยนคันสตาร์ทของเทียม นะครับ มันจะเป็นคล้ายๆกับว่ามันจะไม่พอดีนะครับ ต้องใช้ค้อนตีเข้านะครับ พอตีไปตีมานะครับ ปลายนะครับปลายของแกนสตาร์ทเนี่ยมันจะไปกระทุ้งแข้งแตกนะครับ ดี นะครับที่มันแตกเฉพาะตรงปลายนะครับ ถ้ามันแตกทั้งเบ้าละงานเข้านะครับ ถ้าไม่เชื่อมก็ ต้องซื้อแข้งเครื่องใหม่นะครับ ผมเคยเจอมา 2-3 เคสแล้วนะครับ ไปเปลี่ยนใส่แกนไปเปลี่ยนคันสตาร์ทเทียมตีเข้าแล้วแข้งเครื่องแตกนะครับ ก็เจอกันมา หลายเคสเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้นะครับการประกอบแกนสตาร์ทก็แค่วางลงไปตรงๆเฉยๆแล้วก็เอี้ยวสปริงไปเกี่ยวไว้อย่างนี้ แต่ก่อนที่จะเอี้ยวสปริงไปเกี่ยวไว้ให้ดูตำแหน่งตรงนี้นะครับ มันจะมีเดือยล็อกตำแหน่งอยู่นะครับ เมื่อเราใส่เดือยล็อกตำแหน่งตามตำแหน่งเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เอี้ยวสปริงไปเกี่ยวไว้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยในส่วนของไส้กรองน้ำมันเครื่องนะครับ นี่ให้เอาด้านเป็นปีกขึ้นบนนะสำหรับรถ Honda นะครับให้เอาด้านเป็นปีกขึ้นบนนะ นะครับ ปีกจะเป็นตัวป้องกันการรั่วด้านข้างนะครับ ทุกท่านนะให้เอาปีกด้านบนนะครับเอาปีกขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็เอาปลายแหลมเข้าข้างในนะครับเพื่อนๆนะก็ไม่ได้มีอะไรมากทีนี้นะครับก็ อย่าลืมนะครับว่าเราต้องเช็คท่อทางเดินน้ำมันเครื่องทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่แข้งเครื่องแข้งคลัตช์นะครับ นี่น้ำมันเครื่องจะเข้าตรงนี้นะครับ น้ำมันเครื่องมาจากแข้งเครื่องเข้าตรงนี้ออกรูนี้ เข้าไปเพลาข้อเหวี่ยงนะครับปลายเพลาข้อเหวี่ยงไหลเข้าไปที่โคนก้าน โคนก้านสลัดขึ้นไปหาปลอกสูบลูกสูบแหวนนะครับ ดังนั้นรูน้ำมันเครื่องเช็คให้แน่นอน เช็คให้มั่นใจก่อนประกบแข้งทุกครั้งนะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้มีอะไรเอาคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีพี่น้อง FC